สวัสดีครับผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้แน่นอนครับยังเป็นเรื่องราวของการเมืองนะซึ่งยังคงร้อนแรง เมื่อวานนี้นะฮะก็กลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ได้มีการเคลื่อนตัวนะครับไปที่สถานทูตเยอรมนีนะครับแล้วก็เมื่อวานก็ได้มีการ ยื่นหนังสือเข้าไปที่สถานทูตนะครับในข้อความในบางเรื่องนะฮะและแน่นอนนะครับว่าเรื่องราวของการประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อวานนี้วันนี้จะเป็นวันที่สอง ยังหาทางออกไม่ได้นะฮะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเหมือนกับจะมีประมาณสักสี่ข้อหลักๆที่เมื่อวานมีการพูดคุยกันออกมานะครับจะมีอะไรบ้างนะฮะรวมถึงนายกนั่นจะออกหรือไม่ออกถ้าไม่ออกจะเป็นอย่างไรวันนี้จะมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันนะฮะผ่านทางรองศาสตราจารย์ดรเจต ทุนวณิกท่านเป็นประธานคณะนิติศาสตร์นะฮะวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับอีกท่านหนึ่งครับรองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัยท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ ก่อนอื่นขอบคุณที่มาร่วมรายการนะอาจารย์ครับ
ครับผมคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็เพิ่งเจอกันไป
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ ผมขออนุญาตถามทางฝั่งนี้ก่อน
ครับ
ถามทางอาจารย์เจตก่อนอาจารย์เจต
ครับ
ทิศทางการเมืองบ้านเราจะเป็นอย่างไรวันนี้ผู้ชุมนุมแน่นอนฮะอย่างที่เราเห็นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับมีข้อเรียกร้องสามข้อหลักใหญ่ๆนะฮะหนึ่งเรื่องราวของนายกต้องลาออกคือท่านปฏิเสธละ
ครับ ครับ
สองมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้คือก็เป็นไปได้
ครับ
อีกอันหนึ่งคือมีการปฏิรูปสถาบัน
ครับ
นะฮะอันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องคงต้องไปพูดกันในระยะหลังๆมองยังไงสามข้อนี้
ครับ ครับ คือถ้าสามข้อนี้เนี่ยนะครับถ้าพูดถึงภาวะการบ้านเมืองณขณะนี้
อืม
นะครับข้อเรียกร้องประการที่หนึ่งเนี่ยมันไม่เป็นเหตุเป็นผลนะครับข้อเรียกร้องประการที่หนึ่งถ้าลองสังเกตดูนะครับบรรดาท่านที่อยู่ในสภารวมถึงที่อยู่นอกสภาเนี่ย จะพูดในลักษณะย้อนหลัง ถ้าไม่สืบทอดอำนาจ
อืม
ถ้าไม่ทำสิ่งนี้ถ้าไม่ทำสิ่งนั้นถ้าไม่ดำเนินการแบบนี้ถ้าไม่ดำเนินการแบบนั้น
ครับ
ถ้าไม่เอาสวมาเลือกก็จะไม่เกิดเหตุแบบนี้
อืม
อันนั้นเนี่ยจริงนะถ้าหากว่าทุกสิ่งทุกอย่างหลายๆเรื่องมันไม่เกิดขึ้นไม่เอาสวมาเลือกนะไม่สืบทอดอำนาจ ละวางนะครับแล้วก็เดินหน้ามาสู่สิ่งที่มันเป็นวันนี้
อืม
โดยที่ไม่ได้เป็นกลุ่มชุดเดิมที่เคยเป็นคสช
ครับ
อันนี้บ้านเมืองอาจจะไม่มาถึงวันนี้อันนี้นะใช่นะแต่บังเอิญมันเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นจริงไปได้ในอดีต
อืม
พอมันไม่ได้เป็นจริงในอดีตมันก็ไม่สามารถเป็นจริงได้ในปัจจุบันถูกไหม
ฮะ
มันก็ต้องเดินหน้าจากปัจจุบันถ้านายกรัฐมนตรีลาออกณวันนี้เนี่ย มันก็ต้องไปเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่
ครับ
โดยกติกาเดิม นะ
อืม
ถ้าจะแก้กติกาก็ต้องเสียเวลาแก้กติกากันในสภาอีกนะ
สองร้อยห้าสิบ
คืออ่าไม่มันต้องแก้ด้วยคะแนนเสียงเนี่ยเกินเกินกึ่ง
อืมอืมอืม
ถูกไหมครับของสภาเพราะว่า
ฮะ
อันนี้มันมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นโทษไม่ใช่ไม่ใช่เกินกึ่งของสภาด้วยนะ
ครับ
มันต้องมีหนึ่งในสามของสว
อืม
นะครับแล้วก็ไปรวมกับฝ่ายค้านอีกร้อยละยี่สิบของบรรดาที่เป็นฝ่ายค้านทั้งหลาย
ครับ
นะครับแล้วก็รวมกันทั้งหมดเนี่ยให้ได้เกินกึ่งของสองสภา
อืม
ก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหกเป็นอย่างน้อย
อ่าฮะ
นะเพื่อมาปลดล็อก เอามาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองออกไม่ให้สวมาลงมติ
อืม
ถ้าไม่งั้นสวก็ต้องมาลงมติอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขรัฐธรรมนูญนะเพราะฉะนั้น
ครับ ก็คือคืออาจารย์มองคิดว่าน่าจะต้องแก้ที่กติกาก่อนหรือไม่
คือถ้าไม่แก้กติกามันก็ต้องกลับไปเลือกแบบเดิม
ถูกไหมฮะคือสวก็ยังมีสิทธิ์ที่จะโหวตได้อยู่
นะไปเลือกแบบเดิม ครับ สวก็ยังมีสิทธิ์ที่จะโหวตนะพอเป็นแบบนี้มันก็กลับมาที่จุดเดิมนะ
อ่า ครับ
อันที่สองก็คือว่าถ้าหากว่าดำเนินการตามลักษณะนี้เนี่ยนะพลเอกประยุทธ์ลาออกไป
อืม
นะ หลังจากนั้นถ้าเกิดรวมเสียงในสภาเอาแค่สภาล่างสมมุติว่าตัดสภาบนได้เนี่ย
อืม
สภาล่างสสเข้ารวมกัน เกิดเป็นขั้วเดิมก็ยังรวมกันอยู่นะภูมิใจไทยประชาธิปัตย์พลังประชารัฐแล้วก็พรรคอื่นๆอีกเนี่ยนะ ก็รวมกัน เขาก็ลงมติแบบเดิม
อืม
ก็
ก็คือจะอยู่ในพรรคร่วมอยู่แล้ว
ใช่ก็จะอยู่ในพรรคร่วมก็จะมีแค่สองท่านณขณะนี้นะก็คือคุณอนุทินกับคุณอภิสิทธิ์ที่จะเป็นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้
ครับ ครับผม อืม
ฝ่ายค้านจะยอมไหมนะ
อืม
ข้างนอก จะเห็นว่าอย่างไรนะถ้ายุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ยุบสภาณขณะนี้กลับไปใช้กติกาเดิม
ครับ
ระบบการเลือกตั้งที่ท่านบอกว่ามีปัญหา ที่ท่านบอกว่าการคำนวณมันสับสนวุ่นวาย
อืม
จะใช้สองบัตรดีไหมจะใช้หนึ่งบัตรอยู่แบบเดิมหรือยังไง
ครับ
มันก็ยังไม่ได้จบถูกไหมครับ
อืม
ข้อที่สองเนี่ยผมคิดว่าพอเป็นไปได้เพียงแต่ว่าต้องดูครับว่าจะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแบบไหนเพราะณขณะนี้มันมีญัตติอยู่ในสภาอยู่สองญัตติ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งทั้งสองญัตติก็อาจจะมีปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญอยู่
อืม
ท่านก็อาจจะต้องถกกันให้มีรายละเอียดให้มันชัดเจน
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเสียงข้างมากของพี่น้องประชาชนนะครับทั้งนอกสภาทั้งในสภาว่าน่าจะมีสสร
อืม
จัดให้ประชาชนได้มีโอกาสมีส่วนร่วมมากที่สุดนะเพียงแต่ว่ารายละเอียดเนื้อหาในการแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ย
เพื่อมายกร่าง อืม
ส่วนใหญ่จะไม่ให้มีการแก้ไขเพิ่มเติม
ครับ
ในหมวดหนึ่งหมวดสองคือหมวดที่ว่าด้วยบททั่วไปกับหมวดที่ว่าด้วยพระมหากษัตริย์นะ
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะสานสัมพันธ์กับบรรดาความคิดเห็นทั่วประเทศนะ
ครับ
ทั้งเห็นด้วยเห็นต่าง อันเนี้ยอาจจะต้องมาคุยกัน
อืม
ว่าอาจจะต้องเปิดพื้นที่การแก้ไขเพิ่มเติมหมวดหนึ่งหมวดสองแต่จะเป็นลักษณะไหนอาจจะต้องมีรายละเอียดท้ายที่สุดในข้อสามเนี่ยนะครับ การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ผมคิดว่าเสียงส่วนใหญ่บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะและการเรียกร้องมันลุกลามบานปลาย
ครับ
เกินไกลไปกว่าการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างที่เราเห็นเห็นอยู่ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดตอกย้ำนะ
ครับ
ถ้าจะพอเป็นไปได้ก็มีหลายคนบอกว่ามาอยู่ที่จุดการปฏิรูประบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ
อืม
ในสภาเองก็พูดหลายเรื่องนอกสภาเองก็พูดหลายเรื่องเรื่องหลักๆเช่นปฏิรูปการเมืองนะปฏิรูปสื่อนะปฏิรูปเศรษฐกิจ
ครับ อืม
ปฏิรูปการศึกษานะปฏิรูปสิ่งอื่นใดปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนะ
อืม
สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือการปฏิรูประบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วมันถึงจะเดินไปด้วยกันได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นสามข้อเนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้
ทีนี้แน่นอนครับเมื่อวานนี้ท่าทีจากการที่มีการประชุมร่วมไป
ครับ
ในนัดแรกเมื่อวานนะฮะ
ครับ
สี่ข้อนะฮะเป็นข้อหลักๆในที่มีการพูดคุยกันออกมาคือหนึ่งเนี่ยนะฮะนายกลาออก
ครับ
นะฮะสองนี่คือยุบสภาเลย
ครับ
สามนี่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะและสี่ตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์โดยให้ประธานสภาเนี่ยเป็นเจ้าภาพ
ครับ
นะครับอ่าเดี๋ยวลองดู กราฟิกเราจะขึ้นนี่อย่างนี้เลย
ครับ
อันนี้นะฮะคือเป็นข้อเสนอทางออก หนึ่งกับสองเนี่ย ท่าทางนายกจะบ่าย
ครับ
ส่วนสามกับสี่ อันนี้คือเป็นไปได้
คือผมผมได้เรียนไปแล้วนะครับสามเนี่ยเป็นไปได้แน่นอนนะและผมคิดว่าสามเนี่ยเป็นแน่นะ
ฮะ เป็นไปได้แน่นอน อืม
สี่ณขณะนี้ผมก็ว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้
ครับ
เพียงแต่ว่าสี่เนี่ยมันจะมีกลไกอีกสองส่วนนะที่เป็นประเด็นปัญหาสักนิดหนึ่ง
อืม
ก็คือว่ากลไกของผู้ที่เรียกร้องอยู่ภายนอกสภา
ครับ
กลไกผู้ทรงคุณวุฒิอะไรพวกนี้มันก็หาได้ต่อให้จะเห็นต่างเห็นเหมือนยังไงมันพอคุยกันได้
อืม
แต่กลไกของผู้ที่เรียกร้องอยู่นอกสภาเนื่องจากว่าท่านมีจำนวนมากไงครับ
ครับ
การจะหาตัวแทนของท่านเข้ามาเนี่ยจะเอาเข้ามากี่มากน้อย จะเอาลักษณะความคิดเห็นแบบไหนและความเห็นที่เหมือนความเห็นที่ต่างตรงนี้ถ้าเข้ามาอยู่ในคณะกรรมการ
อืม อืม
ข้างนอกจะยุติหรือจะเพลาหรือจะกระทำการเป็นประการใดเพื่อที่จะให้ข้างในสามารถที่จะดำเนินการได้อย่างแท้จริงเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าอันนั้นยังเป็นประเด็นอยู่ครับ
ครับผมอ่ะผมอยากถามทางอาจารย์ยุทธพรบ้างนะครับว่า
ครับ ครับ
ตอนนี้เมื่อวานที่มีการพูดคุยกันไปมันมีหลายๆท่านเนี่ยนะฮะที่ทางฝั่งของรัฐบาลเนี่ย
ครับ อ่า
มองเรื่องราวของโซเชียลมีเดียเป็นเหมือนอาวุธ
ครับ ครับ
เป็นเหมือนอาวุธที่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการปลุกระดมผ่านโซเชียลมีเดียเรื่องนี้อาจารย์มองยังไง
คือเรื่องโซเชียลมีเดียเนี่ยหรือว่าโลกแห่งอินเทอร์เน็ตเนี่ยระบบคิดเนี่ยในระดับสากลกับของไทยเนี่ยไม่เหมือนกันนะคือในประเทศไทยเนี่ยวิธีคิดในเรื่องของการมองอินเทอร์เน็ตกับโซเชียลมีเดียเนี่ยส่วนใหญ่จะมองลักษณะที่เอารัฐเนี่ยเป็นตัวตั้งนะก็มองว่าเรื่องของอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐนะแต่ที่จริงเนี่ยโดยหลักการของอินเทอร์เน็ตมันคือเรื่องเสรีภาพมันมีทั้งด้าน
อืม อืม
pro ด้าน con อยู่ได้หมดครับด้านสนับสนุนด้านที่จะคัดค้านโต้แย้งอะไรมีได้หมดในโลกอินเทอร์เน็ตเพียงแต่ว่าพอ
ครับ
รัฐของไทยเนี่ยเราไม่คุ้นชินกับกระบวนการในทางอินเทอร์เน็ตเราก็ใช้วิธีการไปควบคุมกำกับ
อืม
นะซึ่งในสภาพความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะในโลกยุคปัจจุบันนะครับเพราะนั้นเนี่ย
ฮะ
แน่นอนการพูดในสภาก็ต้องหยิบยกเอาประเด็นเหล่านี้เพราะว่าอย่าลืมว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่เหมือนกับในอดีตนะคือในอดีตเนี่ยการใช้โซเชียลมีเดียนั้นเนี่ยอยู่ในฐานะของเครื่องมือในการสื่อสาร
อืม
ระหว่างผู้ชุมนุมเช่นการนัดมาชุมนุมนัดมาพบปะกันที่นู่นที่นี่แต่ครั้งนี้มันเป็นลักษณะการเคลื่อนไหวในโลกไซเบอร์
อืม
ที่เราเรียกว่า cyber movement ที่มันคู่ขนานกับโลกแห่งความเป็นจริงไปด้วย
ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวในโลกไซเบอร์ครั้งนี้จึงไม่ได้อยู่ในฐานะเพียงแค่เครื่องมือสื่อสารนะดังนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบนะฮะต่อรัฐเนี่ยอยู่พอสมควรดังนั้นมุมมองของภาครัฐเนี่ยที่มองต่อเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยจึงมองว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่จะต้องไปกำกับแล้วอย่าลืมว่าสิ่งที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้ขับเคลื่อนในทุกวันนี้นะครับมันเป็นโลกที่เราเรียกว่า
อืม อืม
disruptive world นะฮะคือโลกที่มันมีความผันผวนการชุมนุมก็อยู่ในมิติรูปแบบใหม่นะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งยุทธศาสตร์ยุทธวิธีต่างๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงทั้งในแง่ของอุดมการณ์ความคิดด้วยนะแต่สิ่งที่ทำให้
ครับ
บรรดาผู้ชุมนุมเนี่ยเขาขับเคลื่อนได้ถึงขนาดนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเพราะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะซึ่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างนี้มันอยู่นอกพรมแดนที่รัฐเนี่ยจะเข้าไปได้นะฮะ
อืม คือตอนนี้มีมีมีบางท่านในมุมของทางฝั่งภาครัฐมองถึงขั้นที่ว่าแหมมันต้องมีการเข้าไปจัดการเรื่องราวของพวกโซเชียลมีเดียเหล่านี้เลยด้วยซ้ำ
ครับ ครับ ครับมัน
เรื่องนี้
มันคงเป็นเรื่องที่ยากมันคงเป็นเรื่องที่ยากครับเพราะว่า
ฮะ
โลกของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีกฎหมายใดๆที่จะไปควบคุมได้จริงๆอ่ะนะแม้วันนี้เราจะมีกฎหมายมากมายไม่ว่าจะเป็นพรบคอมพิวเตอร์พรบความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์อะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่เอาเข้าจริงเนี่ยโลกแห่งอินเทอร์เน็ตเนี่ยพรมแดนมันกว้างขวางนะกว่าเขตแดนของรัฐเยอะแล้วรัฐก็ก้าวเข้าไปได้ไม่ถึงสักเท่าไหร่นักนะซึ่งตรงนี้เนี่ยครับมันก็ทำให้เกิดเรื่องการเชื่อมต่อ
อืม อืม ครับ คือจะบอกว่ารัฐไม่ทันสมัยเหรอฮะ
คือคือกลไกของรัฐมันเป็นปัญหาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ในลักษณะความเป็นรัฐราชการแบบประเทศไทยเราเนี่ยนะทุกอย่างมันต้องอยู่กับขั้นตอนกฎระเบียบนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันมันก้าวไม่ทันความเปลี่ยนแปลงแล้ววันนี้เนี่ยโลกแห่งโซเชียลมีเดียเราเนี่ยนะได้ทำให้เกิดการเชื่อมต่อระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับโลกเนี่ยมากขึ้นเขาก็เกิดสำนึกความเป็นพลเมืองโลกต่างๆนะเพราะนั้นเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันถึงว่าสี่ทางออกที่คุยกันในสภาเนี่ยนะจึงเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยสำหรับการที่จะแก้ปัญหาในครั้งนี้
ครับ อืม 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 ครับ
นะทางออกที่หนึ่ง สองคือยุบสภากับให้ท่านนายกลาออกเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก
ฮะ
นะกลไกทางกฎหมายต่างๆเหล่านี้มันก็จะเป็นปัญหาคือมันมีทั้งด้านบวกด้านลบนะฮะอย่างเช่นถ้ากรณีท่านนายกลาออกต้องมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่ก็ต้องอยู่ในบัญชีนะแคนดิเดตซึ่งจะต้องใช้เสียงเนี่ยไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของรัฐสภาที่มีอยู่ทุกวันนี้คือเจ็ดร้อยสามสิบสองคนกึ่งหนึ่งคือสามร้อยหกสิบหก
อืม ครับ อืม
นะแล้วถ้าจะปลดล็อกนายกคนนอกล่ะต้องใช้เสียงไม่น้อยกว่าสองในสามนะครับคือวันนี้เนี่ยสี่ร้อยแปดสิบแปดคนไม่ได้เต็มห้าร้อยเพราะว่าเสียงในรัฐสภาเนี่ยไม่ได้ครบเจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับ อืม
นะก็คือสี่ร้อยแปดสิบแปดคนก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันแล้วคราวนี้อย่าลืมว่าในบัญชีแคนดิเดตเนี่ยท่านนายกประยุทธ์ก็ยังอยู่ในนั้นนะครับ
อืม
ถึงแม้จะมีกระแสเรียกร้องว่าไม่อยากให้ท่านเนี่ย
คือจะไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ออกไป
ไม่ถูกตัดสิทธิ์จะบอกว่าร้องว่าไม่ให้ท่านเนี่ยเสนอตัวหรือขอให้ถอนตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่สองร้อยห้าสิบสวเขายังอยู่นะครับ
อ่า อืม ครับ
ถ้าโหวตกลับมาอีกนั่นก็อาจจะเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมากขึ้น
อ่าผมดูขอขออนุญาตดูหกคนที่แคนดิเดตที่เมื่อวานนี้ที่มีการพูดคุยกันขึ้นมานะครับว่าจะมีใครบ้างนี่
ครับ ครับ อ่า ครับ
นะฮะ แน่นอนนะครับมีคุณหญิงสุดารัตน์นะฮะมีคุณชัชชาติ
ครับ
นะมีคุณชัยเกษมอันนี้คือแน่นอนฮะมาจากทางฝั่งเพื่อไทยทั้งสามเลยนะฮะประชาธิปัตย์มีคุณอภิสิทธิ์
ครับ ครับ
นะฮะคุณอนุทินก็มาจากภูมิใจไทยคุณธนาธรน่าจะต้องถูกตัดออก
ครับ
ไม่ได้ครับ
ไปแล้ว
ถูกตัดออกไปแล้ว
ถูกตัดครับ
ถูกไหมฮะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับเพราะว่ามีการยุบพรรคอนาคตใหม่ออกไป
ครับใช่ครับ ครับ
มีซ้ายสุดเห็นไหมฮะก็คือท่านนายกประยุทธ์
ครับ
ยังติดเข้ามายังติดได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ได้
ถึงออกไปแล้วก็ return
ถูกต้องเพราะอย่าลืมว่าสองร้อยห้าสิบสวเขายังอยู่ตามบทเฉพาะกาลมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองยังทำหน้าที่มาร่วมโหวตเรื่องนายกรัฐมนตรีท่านท่านอาจารย์เจตก็บอกเมื่อสักครู่อยู่
ครับครับ
อืม
นะฮะแล้วก็ถ้ายุบสภากติกากลไกในรัฐธรรมนูญก็เหมือนเดิมนะครับระบบเลือกตั้งจัดสรรปันส่วนผสมยังอยู่กลับมาสวยังโหวตร่วมเลือกนายกได้อยู่
ฮะ อืม
นะฮะบริบทการเมืองก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้ผมถามนิดหนึ่งว่าสมมุติว่าถ้ามีการแก้รัฐธรรมนูญไปแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมเขาจะเขาจะพอเหรอฮะคือจริงๆก็สิ่งที่เขาต้องการคือแน่นอนหลักๆคือ นายกต้องออก
ครับ คือผมคิดว่ามันมันอยู่ที่กระบวนการและเนื้อหา
อืม
นะครับกระบวนการเนี่ยณขณะนี้เนี่ยอย่างที่เราคุยกันก็พูดเรื่องสสร
ครับ
ทีนี้จะทำยังไงให้สสรเนี่ย มีพื้นที่ทำให้บรรดาคนทั้งหลายที่อยากเข้ามาร่วมเป็นสสรเนี่ยนะครับ
อืม
ได้เข้ามามีส่วนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ครับ
นะครับสมมุติว่าเลือกตั้งสสรหมดเลย
ครับ
โดยที่จะไม่ให้มันมีสิ่งที่เป็นการสรรหาเข้าไปแทรกนะครับก็อาจจะต้องเป็นสูตรที่ทางฝ่ายฝ่ายค้านเสนอ
ครับ
ก็คือเลือกมาหมดเลยแต่ทีนี้ถ้าเกิดเอาสสรนี้มายกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็ต้องคิดดูว่ายกร่างรัฐธรรมนูญมันจะเสียเวลาไหมมันจะช้าไหมมันควรจะมีคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมี
อืม
ลักษณะของสิ่งที่
อืม
มันสามารถจัดวางได้เลยนะและให้สสรเป็นคนพิจารณาเข้ามาไหมก็คือตั้งคนที่มาร่างรัฐธรรมนูญถูกไหมและอาจจะร่างรัฐธรรมนูญแบบเรียลไทม์ก็ได้
ฮะ อืม
ก็เปิด Face Live นะสสรอภิปรายกันยังไงคนร่างรัฐธรรมนูญพูดอะไรกันแบบไหนคนข้างนอกได้ฟังได้ยินเห็นเหมือนกันเลยร่วมกัน
ร่วมกันร่วมกันตัดสินใจอ่า
และจะตัดสินใจยังไงหรือว่าจะหารือกันยังไงหรือว่าจะแสดงความคิดเห็นยังไงทำไปเลยถูกไหมครับ
อืม
แต่สิ่งที่เป็นประเด็นในเนื้อหานะครับเนื้อหาในข้างนอกที่บอกว่าจะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ผมก็เรียนแล้วถ้าจะปฏิรูประบอบการปกครองประชาธิปไตยอันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยพอคุยกันได้
อืม
ก็อาจจะต้องมาคุยครับว่าหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยจะให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมไหม
อืม
ถ้าจะแก้ไขเพิ่มเติมบททั่วไปซึ่งณขณะนี้มีห้ามาตรา
ครับ
จะแก้ไขเพิ่มเติมอย่างไรว่ามาในรายละเอียดเลย
อืม
หมวดสองพระมหากษัตริย์จะแก้ไขอย่างไรจะเพิ่มเติมอย่างไรในรายละเอียดต้องว่ามาเลยเพราะว่าสองหมวดนี้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมวดสองหมวดพระมหากษัตริย์เนี่ยมีความอ่อนไหวสูงมาก
ครับ
ต้องบอกรายละเอียดมาชัดเจนนะครับแบบนี้ในเชิงกระบวนการมีส่วนร่วมกันเท่าที่จะทำได้นะและให้ได้รับการยอมรับว่าแบบนี้แหละคือประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกันแล้วล่ะนะเนื้อหาเป็นเนื้อหาที่ทุกทุกส่วนคือไม่ได้ยอมตามฝั่งของผู้เรียกร้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะแต่ว่าเอาประเด็นที่สังคมไทยพอพูดคุยกันได้แล้วหาทางออกได้แบบนี้ท้ายที่สุดพอเอาร่างรัฐธรรมนูญไปประชามติ
อืม ครับ
เมื่อประชามติผ่านมันควรจะจบแล้วเรื่องรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะว่าทั้งกระบวนการทั้งเนื้อหามันน่าจะตอบโจทย์ทุกๆคนละนะในระดับที่มันพอยอมรับร่วมกันได้นะไม่ใช่ว่าระดับที่ทุกคนพึงพอใจเป็นไปไม่ได้นะ
อืม ครับ
ท้ายที่สุดจัดให้มีการเลือกตั้ง
อืม
ก็เลือกตั้งกันไปเมื่อผลการเลือกตั้งออกมาเช่นไรมันก็ควรจะจบตรงนั้น
อืม
ใครที่เป็นพรรคที่ได้คะแนนมากที่สุดมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลลำดับแรกถ้าจัดไม่ได้ก็เป็นลำดับสอง สาม สี่ไปตามระบอบประชาธิปไตย
คือตามสูตรเดิมอยู่นะอยู่
ครับ ระบบรัฐสภาที่เขาใช้กันตามสูตรแบบนี้ก็ทำไปไม่ใช่ว่าพรรคระดับสองพรรคลำดับหนึ่งมาตัดจัดแข่งกันนี่ก็ไม่ใช่ลำดับหนึ่งก็จัดไปก่อนนะ
อืม ครับ ฮะ
จัดไม่ได้ค่อยเป็นสอง สองจัดไม่ได้ค่อยเป็นสามอย่างเงี้ยไล่เรื่อยไปท้ายที่สุดพอได้รัฐบาลมามันควรจะจบ ถ้าไม่จบผมคิดว่าคนที่ไม่ยอมจบน่าจะเป็นปัญหาแล้วล่ะ ครับ
มองอย่างนั้นไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยผมว่าสสรที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้ต้องเปลี่ยนมุมคิดใหม่เลย
อืม ครับ
คือต้องเป็นสสรผู้สื่อสารนะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องไม่ทำให้รัฐธรรมนูญในครั้งนี้มันกลายเป็นอุตสาหกรรมในการร่างรัฐธรรมนูญคือเราร่างรัฐธรรมนูญกันมาจนมันเป็นอุตสาหกรรมละนะแล้วก็สสรก็เข้ามาทำหน้าที่แล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไร
อืม อืม
นะแล้วที่สุดมันจะกลายเป็นรัฐธรรมนูญปี หกสิบ plus คือหมายถึงว่าไม่ได้แก้อะไรมาก plus บวกไปนิดหน่อย
plus อ่า ครับ
นะฮะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญนี้คือต้องปรับเปลี่ยนมุมสสรให้เป็นสสรผู้สื่อสารเพราะถ้าเราไปดูองค์กรผู้ร่างรัฐธรรมนูญในอดีตที่ผ่านมานะฮะจัดเป็นสักสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคือองค์กรผู้ร่างรัฐธรรมนูญที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนเลยนะผลผลิตของรัฐธรรมนูญเหล่านี้ก่อให้เกิดปัญหาทางการเมืองตามมาทั้งสิ้นครับไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญในปี
อืม ฮะ
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับแล้วก็ต่อมาก็เกิดรัฐธรรมนูญ
ครับ
เกิดเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะฮะรัฐธรรมนูญในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เกิดการรัฐประหารปี ห้าเจ็ด รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ก็เกิดปัญหาอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
นะหรือว่ากรณีกลุ่มที่สองคือองค์กรผู้ร่างรัฐธรรมนูญที่ยึดโยงประชาชนบางส่วนอันนี้ก็ทำให้สภาพการเมืองมันลุ่มลุ่มดอนดอนนะนะเช่นสสรในปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบนะก็การเมืองก็ลุ่มลุ่มดอนดอนนะเรามีรัฐธรรมนูญที่อาจจะทำให้ฝ่ายบริหารเข้มแข็งแต่การตรวจสอบไม่เข้มข้นนะก็เกิดการรัฐประหารปี
ครับ
สี่สิบเก้า อย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นครั้งนี้ถ้าสสรจะมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลยที่ไม่เคยมีสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนและตรงนี้เลือกตั้งมาแล้วต้องทำไงไม่ให้มันเกิดความเป็นตัวแทนพรรคการเมืองหรือถูกบล็อกโหวตหรือว่าถูกเรื่องของการเข้าไปแทรกแซงของรัฐในกระบวนการได้มาซึ่งสสรนะแล้วต้องเปิดพื้นที่ให้สสรนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้หลักของประชาธิปไตยแบบตัวแทนนะครับ
อืม ครับ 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 อืม
เพราะอันนั้นเนี่ยเขามีสสอยู่แล้ว
ครับ
นะแต่สสรต้องใช้หลักประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมในการออกไปเปิดพื้นที่และสื่อสารกับสังคม
อ่ะโอเคคือฟังตรงนี้เราอาจจะพอจะเข้าใจได้บ้างในมุมของเรานะแต่ถ้าอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดเราจะมองในมุมของผู้ชุมนุมเองเขาอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยมันมันดูซับซ้อนและยุ่งยากเกินไปหรือเปล่า สิ่งที่เขาต้องการคือ ออกหรือไม่ออก ออกจบ ไม่ออกก็ยังอยู่อย่างนี้แล้วเห็นบอกว่าถ้าไม่ออกตอนนี้จะมีการยกระดับมากขึ้นรวมไปถึงในช่วงหน้าจะกลับมาคุยด้วยนะฮะว่าแน่นอนครับว่าในมุมของ ม็อบที่ สนับสนุนสถาบัน แน่นอนครับคือว่ากำลังออกมาแล้วจะมีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นไหมระหว่างสองม็อบจะมีการเจอกันหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับผมขออนุญาตถามแบบนี้วันนี้แน่นอนครับว่าจะมีกลุ่มปกป้องสถาบันเนี่ยตอนนี้ก็รวมตัวกันแล้ว
ครับ
นะครับกับอีกมุมหนึ่งคือกลุ่มราษฎรนะฮะ ผู้ชุมนุมทั้งสองกลุ่มมีโอกาสจะเจอกันไหมฮะดูลักษณะแล้วเพราะว่าหลายๆคนบอก กังวลใจกันมาก
คือตามแนวทางการนัดหมายเนี่ยนะครับมันมีโอกาสเจอกันอยู่แล้วนะเมื่อวานนี้เนี่ยที่นัดณสถานที่เดียวกันเนี่ย
อืม
ก็เจอกันอยู่แล้ว นะเพียงแต่ว่าเมื่อเจอกันแล้วเนี่ยคงไม่ใช่เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ครับ อืม
นะครับคงจะเป็นเรื่องของการหยิบยกเอาประเด็นที่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่ามันคือประเด็นหลักของทั้งคู่เนี่ย
อืม
ขึ้นมาคงจะโต้คงจะแย้งนะหรือคงจะเถียงกัน
ครับ
ถ้าลุกลามไปกว่านั้นก็อาจจะมีการปะทะกันได้ ซึ่งอันเนี้ยเจ้าหน้าที่ก็น่าเห็นใจนะครับ เพราะว่าทั้งหมดทุกคนน่ะก็เป็นประชาชนทั้งสิ้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไม่อยากให้เกิดความรุนแรงขึ้นกับใคร และที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่ก็ทำหน้าที่ก็ไม่ควรที่จะมาบาดเจ็บ หรือไม่ควรที่จะถูกกล่าวหาว่าเข้าข้างคนนั้นนะไม่เห็นกับคนนี้ไม่ธำรงรักษาไว้ซึ่งสิทธิและเสรีภาพของพี่น้องประชาชนทั้งหลายเพราะว่ามันลำบากครับคนที่มาชุมนุมมีจำนวนสมมุตินะครับมีจำนวนหมื่นเจ้าหน้าที่มีจำนวนพันมันก็ต่างกันสิบเท่าอยู่แล้วนะเมื่อทั้งสองฝ่ายมีแนวโน้มที่จะปะทะกันเจ้าหน้าที่อยู่ตรงกลางก็น่าเห็นใจบ้านเมืองนะครับอยู่บนพื้นฐานของการที่ทั้งหมดนี้ต้องสามารถหาทางออกร่วมกันได้ถ้าหาทางออกร่วมกันไม่ได้เนี่ยนะครับ เศรษฐกิจบ้านเมืองก็จะแย่ไปอีก นะครับนอกจากนั้นเนี่ยบรรดาคนที่เขาสังเกตการอยู่ต่างชาติทั้งหลายถ้าเขาถูกม้วนเข้ามาสู่วังวนนี้
อืม
มันก็เป็นผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์เพราะฉะนั้นเนี่ย ปะทะอาจจะเกิดการปะทะนะครับแต่ว่าอย่าให้มันไปถึงขั้นนั้นเลยต่างคนต่างฝ่ายต่างอยู่ดีกว่า
อืมสถานการณ์ตอนนี้ถือว่า deadlock ไหม หรือ dead
มัน <laughs> เนี่ยถ้าปะทะกันเนี่ยมันอาจจะมีโอกาส dead เกิดขึ้นได้อาจจะ dead เจ้าหน้าที่หรือว่า
อ่า
dead ผู้ชุมนุมก็ได้
แล้ว deadlock ตรงนี้ถือถือตอนนี้อยู่ในในสถานการณ์นั้นยัง deadlock
ผมว่าไม่ deadlock นะผมว่าตอนนี้ยังไม่ deadlock อย่าไปทำให้มัน deadlock
อืม
เพราะถ้า deadlock นะครับอาจารย์ยุทธพรก็พูดชัดเจนอยู่นะครับ
ฮะ
deadlock ประเทศไทยเนี่ยปฏิวัติรัฐประหารอีก
อืม
ปฏิวัติรัฐประหารอีกเนี่ยนะครับพอถึงเวลาร่างรัฐธรรมนูญนะครับก็จะไปร่างแบบที่อาจารย์ยุทธพรบอกก็คือตั้งคณะร่างรัฐธรรมนูญซึ่งก็ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนอีก
ครับ
แล้วพอมาเขียนรัฐธรรมนูญก็จะกลายเป็นรัฐธรรมนูญแบบที่บอกว่าไม่ได้ยึดโยงกับความต้องการของประชาชนมันก็กลับมาที่จุดเดิมครับ
อืม ครับอาจารย์มองอย่าง
ครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้น deadlock หรอกนะครับแต่ว่าความเสี่ยงของการที่จะมีการเมืองมวลชนเนี่ยมันเป็นไปได้อยู่แล้วนะเพราะว่าการเคลื่อนไหวมวลชนจำนวนมากเนี่ย
ฮะ อืม
มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าผลข้างเคียงของการเคลื่อนไหวมวลชนนะซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นทั้งการปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมสองกลุ่มซึ่งอาจจะมีจุดยืนหรืออุดมการณ์ที่ต่างกันอาจจะเป็นเรื่องของการหยิบยกเอากรณีต่างๆในการปฏิบัติเจ้าหน้าที่มาเปรียบเทียบนะฮะอาจจะเป็นประเด็นที่ถูกทำให้ซับซ้อนมากขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดสิ่งที่ผมใช้คำว่ามวลชนาธิปไตยเนี่ย
อืม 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 อืม
มันมีความเป็นไปได้นะดังนั้นวันนี้เนี่ยต้องทำอย่างไรที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกดึงเข้าสู่การเมืองในระบบให้เร็วที่สุดนะเพราะว่าถ้ายังอยู่บนท้องถนนอย่างนี้ถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับมันก็อาจจะกลายเป็นว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ละฝ่ายเนี่ยไม่สามารถกำกับกันเองได้
ครับ
รัฐก็กำกับไม่ได้กฎหมายก็ไม่ได้มีความสำคัญที่จะไปกำกับอะไรได้เลย
อืม
นะดังนั้นวันนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือการมีเวทีพูดคุยระยะสั้นซะก่อนเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันนะฮะแต่แน่นอนมันยังแก้อะไรไม่ได้หรอกนะครับไปสู่ระยะกลางคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
ส่วนระยะยาวจะไปสร้างประชาธิปไตยที่ตั้งมั่นอะไรกันนั้นก็ว่าไป
ทีนี้ผมถามนิดนึง
นะส่วนข้อเสนอที่บอกว่าให้ท่านนายกลาออกนะฮะแล้วทุกอย่างจะจบไหม
ฮะ อืม
อาจจะบรรเทาได้ระยะสั้นนะแต่พอถึงเวลาอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่ครับว่าถ้ามันมีเงื่อนปมเพิ่มเติมเข้ามาอีกล่ะ
อืม
นะฮะมันก็อาจจะทำให้การขยายตัวการชุมนุมมากขึ้นกว่าเดิมอีกก็ได้
แล้วถ้าเกิดว่าเรา
ครับ
set zero
ครับ
set zero ใหม่อย่างเช่นกรณีที่ว่าแก้ก่อนเลยแก้กฎกติกาต่างรัฐธรรมนูญต่างๆนานาเรื่องอ่าแก้รัฐธรรมนูญก่อน
อืม ครับ แก้รัฐธรรมนูญก่อน อ่า ครับ
ขอโทษนะฮะ
ครับ
นายกลาออก
อ่า
อ่า ยุบสภา
ครับ
เลือกตั้งใหม่
เลือกตั้งใหม่
ไม่มีสองร้อยห้าสิบมาเกี่ยวข้อง
อ่าคำถามคือการแก้รัฐธรรมนูญเร็วที่สุดได้เมื่อไหร่ถ้าแก้เฉพาะมาตราสองร้อยห้าสิบหกคือวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นไปได้อาจจะได้สักธันวาคมนี้แต่ธันวาคมเสร็จแล้วต้องไปทำประชามตินะครับเพราะสองห้าหกเนี่ยบอกเอาไว้ว่าถ้าแก้วิธีแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยต้องไปทำประชามติทำประชามติเสร็จต้องไปตั้งสสรไปร่างรัฐธรรมนูญโอ้โหไม่น้อยกว่า
อืม
ต้นปีหน้ากว่าเรียบร้อย
แต่ถ้าเกิดผู้ชุมนุมเขาบอกว่าเขารอได้เพียงแต่ขอแสดงความจริงใจ
ครับ อ่า
ครับ
อ่าบอกมาก่อนประกาศมาก่อนแสดงความจริงใจปุ๊บทุกอย่างจบถ้าอย่างนี้
อันอันนี้ก็เป็นจุดยืน อันนี้ก็เป็นจุดยืนที่แต่ละฝ่ายต้องให้ชัดแต่อย่าลืมว่าเมื่อวานเนี่ยในการประชุมสภานะฮะท่านนายกก็แสดงจุดยืนว่าสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อ่า อืม
นอกสภาเขาก็ยังไม่ฟังเลย
อืม
เห็นไหมเพราะนั้นการเมืองในสภาเนี่ยกับนอกสภามันไม่สมดุลกันนะ
อืม
มันอยู่ในภาวะที่ผมใช้คำว่าการเมืองนอกสภาก้าวหน้าแต่การเมืองในสภาล้าหลังมันไม่ทันกันแล้ว
อ่าฮะ
นะถ้าสถานการณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กันยายน
อ่า
รัฐสภารับหลักการของรัฐธรรมนูญวันนี้อยู่ในวาระสองอันนี้อาจจะทำให้สถานการณ์มันไม่มาถึงจุดนี้
อืม
อืม
วันก่อนผมมีโอกาสได้คุยกับน้องคนหนึ่งในรายการโหนกระแสเนี่ยแหละฮะแกก็เป็นตัวแทนของฝั่งกลุ่มราษฎรเนี่ยมานั่งอยู่
ครับ ครับ
แกก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่เรื่องราวของการแสดงความจริงใจของรัฐบาลให้เห็นมากกว่า
ครับ
ว่าคุณมีความจริงใจอย่างไรแล้วจะบอกยังไงจะทำยังไงที่มันเป็นรูปธรรมได้มากขึ้นคือไม่ใช่ตอนนี้เหมือนแบบเรือนหายคือพูดอะไรไปก็คือเรือนหายอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงเรื่องการแสดงความจริงใจตรงนี้
ครับ คือแสดงความจริงใจได้
อืม
นะครับก็ต้องแสดงความจริงใจทั้งสองฝ่าย
อืม
แต่ผมคิดว่ามันต้องแยกเนื้อหาสำคัญสำคัญออกเป็นสองก้อนนะครับ
ครับ
ก้อนที่หนึ่งเนี่ยจะมีเรื่องอะไรก็ว่ากันเข้าไปตรงนั้นเลยคือแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
นะครับนายกรัฐมนตรีลาออกนะครับยุบสภาหรือว่าจะทำอะไรยังไงเนี่ยก้อนที่หนึ่งเนี่ยว่ากันไปแสดงความจริงใจในก้อนนี้พูดคุยกันในรายละเอียดนะครับแสดงความจริงใจในก้อนที่สองก็คือเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
ผมคิดว่าถ้ามีฝั่งหนึ่งแสดงความจริงใจว่าเอาละ พอคุยกันได้ถ้าเป็นการปฏิรูประบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ
ครับ
นั่นแปลว่าคุยกันในกรอบรัฐธรรมนูญได้นะ
อืม
หมวดหนึ่งหมวดสองโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมวดสองจะว่ายังไงนะรายละเอียดจะเป็นแบบไหนไหนลองพูดในลักษณะที่เคยบอกว่าเป็นความฝันสิว่าอยากจะให้มีความฝันและฝันนี้เป็นจริงนะฝันที่จะมีระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงเนี่ยเอาความฝันนั้นนะมาลองคุยดูสินะนั่นแปลว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่แสดงความจริงใจต่อกัน
อืม
หาทางออกร่วมกันนะทำยังไงพูดคุยเรื่องบ้านเมืองแบบมีสตินะแบบใช้สัมปชัญญะและแบบไม่ด่าทอว่ากล่าวแบบไม่เกลียดชังแบบไม่ใช้ความรุนแรงตรงนี้ถ้ามีพื้นที่จริงใจนี้นะ ถ้าทางฝั่งรัฐบอกว่าอ่าไหนลองดูซิลองพอคุยกันนะหาทางออกตรงนี้ ทางฝั่งผู้ชุมนุมนะป้ายที่ชู คำที่พูดการกระทำที่ดำเนินการไปนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นความรุนแรงนะสิ่งที่พี่น้องประชาชนอีกส่วนหนึ่งมองว่าจาบจ้วงล่วงเกินเนี่ยก็ต้องแสดงความจริงใจที่จะลดละแล้วก็เลิกหลังจากนั้นมาคุยกันในบนบนพื้นที่ของความจริงใจตรงนี้อย่างเงี้ยมันพอทางหาทางออกได้นะแต่ถ้าผู้ชุมนุมบอกว่าไม่ก็จะทำแบบที่ทำนี่แหละนะแล้วก็ลุกลามบานปลายไปจนกระทั่งเขามองว่ามันมันไม่ใช่คือเวลาเราแสดงออกด้วยความเกลียดชังเนี่ยนะมันไม่ใช่อยากจะให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดดำรงอยู่ละเวลาเราเกลียดชังสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราอยากจะลบล้างสิ่งนั้นออกไปเนี่ยถ้ามันลุกลามไปถึงขนาดนั้นและไม่ยอมอีกฝั่งหนึ่งก็บอกฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันเนี่ยมีโอกาสเดดล็อกแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแสดงพื้นที่จริงใจสองพื้นที่นี้ให้ได้ และท้ายที่สุดมันถึงจะพอคุยกันได้
ครับ อาจารย์มองกันไหมฮะนาทีสุดท้ายแล้ว
ครับ ความไว้วางใจเป็นเรื่องที่สำคัญนะคือตอนนี้เนี่ยต่างฝ่ายเนี่ยต่างไม่มีความไว้วางใจครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะพูดคุยกันแล้วก็แสดงออกถึงความจริงจังตั้งใจเนี่ยมันจึงทำให้อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่ค่อยเชื่อนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะต้องทำอย่างไรให้ความไว้วางใจเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนนะความไว้วางใจจะเกิดขึ้นได้ก็คืออะไรก็คือการที่จะต้องมาพูดคุยและสร้างความเข้าใจร่วมกันนะและการสร้างความเข้าใจร่วมกันตรงนี้ก็ต้องมีจุดที่อาจจะเรียกว่าเป็นจุดร่วมตรงกลางนะฮะคือแน่นอนแต่ละฝั่งเนี่ยก็มีจุดยืนตัวเองแต่จุดยืนตัวเองต้องวางเอาไว้ก่อนนะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดปรากฏการณ์เหมือนช่วงสัปดาห์ที่แล้วที่ท่านนายกบอกท่านก็ถอยนะผู้ชุมนุมจะถอยไหม
ครับ ครับ ฮะ อืม
นะปัญหามันคือแต่ละคนเนี่ยก้าวไม่เท่ากันไง
ครับ
ท่านนายกท่านบอกท่านถอยด้วยการที่ว่าท่านงดยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเปิดประชุมสภาให้ท่านถอยแล้วผู้ชุมนุมบอกไม่เขาต้องการให้ท่านถอยด้วยการลาออก
นั้นถอยสั้นไป
นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นก้าวของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน
ถอยสั้นไปนิดนึง อยากจะได้ถอยยาวกว่านี้หน่อย
ครับคราวนี้เราต้องทำไงให้ก้าวของแต่ละคนเนี่ยมันมีจุดร่วมอาจจะไม่ได้เท่ากันทีเดียวหรอกแต่มีจุดร่วมก็คือเวทีที่หนึ่งเลยต้องมีการพูดคุยเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกัน
อืม อืม แล้วถ้าเกิดว่ามีการแก้รัฐธรรมนูญเฉพาะประเด็นก่อนเลยเอาประเด็นเนี่ยปิดสวิตช์สวเนี่ยไม่ให้ไม่ให้มีการโหวตนายกได้เนี่ยอันนี้น่าจะเคลียร์ไปในส่วนหนึ่งเป็นการแสดงความจริงใจได้ไหมฮะตรงนี้
ครับ ครับ อ่า ครับ อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่ากลไกขั้นตอนของสภาเนี่ยมันต้องใช้เวลาฮะการจะแก้มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยเร็วที่สุดสิ้นปีนี้อันนี้คือไม่ได้แก้ทั้งฉบับนะ
อืมดังที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ อืม
ถ้าทั้งฉบับเนี่ยโอ้โหปีหน้านะเอาประเด็นนี้ประเด็นเดียวเนี่ยสิ้นปีนี้เร็วที่สุดนะ
เอาแค่ประเด็นนี้ก่อน อ่ะอย่างน้อยก็ถือว่าแสดงความจริงใจถ้ามีการประกาศออกมา
ครับ อ่า
มองอย่างนั้นไหมฮะ
ก็พอได้นะครับครับคือจริงๆหลายๆเรื่องเนี่ยมันอ่ะอย่างเรื่องหนึ่งนะครับสวไม่โหวตนายกละ
พอได้นะ อืม
นะครับคือถ้ามันคุยกันตรงนี้แล้วไม่ไปเชื่อมกับการลาออกของนายกรัฐมนตรีโดยตรง
อืม
นะครับนี่คือถอยอย่างหนึ่งก็คืออาละปลดล็อกสวนะครับ
อืม
เรื่องนายกจะลาออกหรือไม่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับพอปลดล็อกสวปุ๊บเขาก็จะบอกเลยลาออกได้แล้วไงเพราะว่ามันไม่ต้องใช้สวแล้วมันก็กลายไปว่าพอเขาถอยคืบหนึ่งท่านจะให้เขาถอยศอกอีกพอเขาถอยศอกท่านจะให้เขาถอยวาคราวนี้มันมันไม่สามารถคุยกันได้อีกแล้ว
อืม คือต้องหาตรงจุดกึ่งกลางให้เจอก่อนว่าจะเอายังไง
ครับคือต้องต้องคุยเป็นลำดับลำดับเลยถ้าเกิดสมมติปลดล็อกสวตรงนี้แล้วเนี่ยเรื่องนายกลาออกจะว่ายังไงกัน
อืม อืม
คือต้องคุยเป็นลำดับลำดับมันจะได้เห็นภาพ
อ่าคือหมายความว่าอาจารย์อาจารย์เจตบอกว่าโอเคถ้าเกิดว่าแก้ตรงนี้ตรงสองร้อยห้าสิบสวแล้วเอ่อนายกไม่ออกได้ไหม
ครับ ครับ อ่าคือ
อ่า
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะคุยถูกไหมหรือหรือจะออกก็ได้แต่ว่าต้องคุยกันเป็นลำดับลำดับคุยให้จบทีเดียวไม่ใช่ว่าค่อยๆมาทีละนิดทีละนิดเหมือนกันกับแก้ระบบเลือกตั้งนะครับ
อย่างนี้เหรอฮะ ต้องคุยให้จบทีเดียว อ่า อืม
แก้ระบบเลือกตั้งดูเสมือนหนึ่งว่าไม่มีอะไร
อืม
แต่ทุกประเทศที่มีการแก้ระบบเลือกตั้ง จะมีการยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่โดยใช้ระบบที่ได้มีการออกแบบกันใหม่
อ่า
นั่นแปลว่าพอเรียกร้องเอาแก้ระบบเลือกตั้งก่อนสิพอไปแก้ระบบเลือกตั้งแก้เสร็จปั๊บมาเรียกร้องต่อว่าอย่างนี้ต้องยุบสภาสิต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ในเมื่อมีระบบใหม่แล้วไงมันก็ไม่จบแต่ถ้าคุยกันตั้งแต่แรกแก้ระบบเลือกตั้งแปลว่าไปเลือกตั้งกันใหม่นะคนที่เขาคิดเขาก็ต้องเฮ้ยจะเอาไหมแก้ระบบเลือกตั้งแล้วไปเลือกตั้งใหม่เลยนะ
อ่า โอเค
มันจะได้มีเป็นลำดับลำดับจะได้รู้ไงว่าทางออกท้ายที่สุดคืออะไร
โอเค
ครับ
นะครับเอาละฮะแต่วันนี้แน่นอนว่าอีกหนึ่งวันเย็นนี้น่าจะมีผลอะไรออกมาให้เราได้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นถูกไหมฮะก็ไม่รู้ว่าจุดสุดท้ายแล้วอยู่ตรงไหน
ครับ ครับ
นะฮะเดี๋ยวต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ครับ